บทสรุปของการที่เราต้องการจะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ได้ดังใจของเราคืออะไร จริงๆหลักการคือ ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เราทั้ง 6 ประการ สิ่งที่ทำให้เราทำอะไรซ้ำๆวนๆ เราต้องทำสิ่งนั้นเพื่อสนองความต้องการของเราให้ได้ ถ้าไม่สนองความต้องการของเรา เราก็จะต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทั้ง 6 ประการเนี่ยมีอะไรบ้าง ประการที่1นะคะก็คือความแน่นอน ทุกคนต้องการความมั่นคงเกี่ยวกับความจำเป็นพื้นฐานของพวกเขา อย่างเช่น อาหารที่อยู่และทรัพยากรอื่นๆ เมื่อคนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ทางร่างกายของเขาได้ เขาอาจจะมองหาความมั่นคงผ่านสถานะทางจิตใจ เช่น ความเชื่อทางศาสนา หรือแง่คิดเชิงบวก ที่จะทำให้เราเปลี่ยนความคิดเราได้ สิ่งที่มนุษย์ต้องการกลับไปหามากที่สุดก็คือความแน่นอน ภาษาอังกฤษก็คือเรียกว่า certainty ความต้องการที่2ก็คือความไม่แน่นอนหรือความหลากหลาย ผู้คนจำเป็นต้องเปลี่ยนสภาวะทางจิตเพื่อบริหารทั้งร่างกายและอารมณ์ พวกเขาจึงแสวงหาความหลากหลายด้วยวิธีการต่างๆ เช่น สิ่งกระตุ้น การออกกำลังกาย อารมณ์ที่แปรปรวนของเขา หรือแม้แต่อาหารการกินต่างๆ ความต้องการที่3ก็คือการที่รู้สึกว่ามีความสำคัญหรือว่าความสำคัญของเรา ทุกคนต้องรู้สึกว่าตนเองเป็นคนพิเศษ ในทางใดทางหนึ่ง คนจะมองหาความสำคัญ หรือได้รับการยอมรับจากผู้อื่นหรือจากตนเองเมื่อรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สำคัญ เขาก็อาจทำให้ตนเองรู้สึกสำคัญด้วยการโกรธ และพวกเขาก็ยังตอบสนองความต้องการของตนเองได้อย่างขัดแย้งกันอีกด้วย โดยการให้ผู้อื่นรับรู้ความสำคัญของสิ่งที่ไม่สำคัญเลย หรือขนาดและความซับซ้อนของปัญหาของพวกเขาทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต สิ่งสำคัญคือเข้าใจว่าสำหรับคนบางคน ความอ่อนแอหรือการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คือพลังดึงดูดการได้รับความสำคัญจากคนอื่น ความต้องการที่ 4 การเชื่อมโยงกับคนอื่น มนุษย์ต้องรู้สึกเชื่อมโยงกับใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบุคคล อุดมการณ์ ค่านิยม นิสัย หรือความรู้สึก การเชื่อมโยงอาจเป็นรูปแบบของความรัก หรือเพียงแค่การมีส่วนร่วมกัน อย่างเช่น เราอาจจะอยากจะเชื่อมโยงกับการตอบโต้กันอย่างก้าวร้าวและรุนแรง หรือว่าเราอาจจะไปเข้ากับกลุ่มบางกลุ่มที่มีความรู้สึกเหมือนกับตัวเราเอง ความต้องการพื้นฐานข้อที่ 5 คือการเติบโต ทุกสิ่งในจักรวาลเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตหรือการตาย ไม่มีทางเลือกอื่นเลย มนุษย์จะไม่พึงพอใจทางจิตวิญญาณ จนกว่าความสามารถและประสบการณ์ของพวกเขาจะขยายออกไปหรือเติบโตเพียงพอในทางจิตวิญญาณ และความต้องการสุดท้ายก็คือความต้องการที่ 6 การมีส่วนช่วยเหลือผู้อื่น เช่นเดียวกับคนที่ไม่สามารถอยู่ได้ หากไม่มีใครมามีส่วนร่วมในการดูแลเขา อย่างเช่นเด็กๆเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ด้วยตัวเอง ผู้คนก็จะไม่สามารถบรรลุผลทางจิตวิญญาณได้ จนกว่าเขาจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้อื่นเช่นกัน ผู้คนจะหาวิธีการที่จะทำความต้องการเหล่านี้ในทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางที่ดีหรือไม่ดี แต่ทุกคนก็พบวิธีที่จะสนองความต้องการเหล่านั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง กิจกรรมการกระทำหรืออารมณ์ใดๆ ที่สนองความต้องการอย่างน้อย 3 ข้อขึ้นไปของความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ก็จะทำให้เรายึดติดและฝังใจกับการกระทำเหล่านั้น เหมือนการเสพสารเสพติด ไม่ว่าจะให้ผลลัพธ์ในทางที่ดีหรือทางลบ เราจะมีวิธีตอบสนองความต้องการพื้นฐานที่ยั่งยืนและเติมเต็มในแบบที่ทำให้เรามีความสุขมากกว่าความเจ็บปวด และการตอบสนองความต้องการทางจิตวิญญาณเท่านั้น ที่คุณจะได้รับความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าความสุขภายนอกเพียงชั่วขณะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของ Six Human Needs หรือว่าความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เรานะคะ